สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วย ดิน หิน ทรายกันค่ะเด็กๆ เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาสังเกตลักษณะและเปรียบเทียบดินหินทรายกันดีกว่าค่ะ ดินเป็นของแข็ง ดินบางชนิดก็จะมีเนื้อละเอียด บางชนิดจะมีเนื้อหยาบ บางชนิดมีเนื้อร่วนซุยค่ะเด็กๆ ทราย ทรายเกิดจากหินที่ถูกย่อยเป็นเม็ดเล็กๆที่มีความละเอียดค่ะ หินเป็นของแข็งที่มีรูปร่างลักษณะที่หลากหลาย เช่นมีผิวเรียบ แข็ง ขรุขระ ก้อนเล็ก ก้อนใหญ่ ซึ่งขึ้นอยู่กับแหล่งที่พบเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของดินกันบ้าง ดินสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะเด็กๆ ดินสามารถนำมาปลูกต้นไม้ค่ะ เด็กๆนำดินมาปลูกต้นไม้ นอกจากจะมาปลูกต้นไม้แล้ว ยังสามารถปลูกสร้างที่อยู่อาศัย อย่างในรูปนี้ก็คือบ้านดินค่ะ ดินยังเป็นที่ยึดเกาะของรากพืช เพื่อให้พืชยืนตรงอยู่ได้ ดินยังเป็นที่กักเก็บน้ำสำหรับใช้ในการเจริญเติบโตของพืช รวมไปถึงให้แร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของหิน หินมีประโยชน์อะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ หินใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆ เช่น ถนน เขื่อน รวมถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาทำเป็นเครื่องใช้ เช่น ครกหินค่ะ อีกทั้งยังใช้ในการประดับตกแต่งอาคารสถานที่ สวนหย่อมให้สวยงามค่ะ ประโยชน์ของทราย ทรายส่วนใหญ่นำมาใช้ในการก่อสร้างหรือว่าใช้ในอุตสาหกรรมค่ะ นอกจากนี้ทรายยังสามารถนำมาทำเป็นของใช้ที่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้นะคะ ทรายสามารถนำมาทำเป็นแก้วค่ะ แก้วที่เราเห็นใสๆนั่นเองค่ะ เอ๊ะ สิ่งมีชีวิตอะไรนะที่ชอบอาศัยอยู่ในดิน หรือว่าหินแล้วก็ทรายค่ะ อันแรกเลยก็คือไส้เดือน มักจะพบโดยทั่วไป ตามดิน เศษกองซากพืชมูลสัตว์ที่มีความชื้น นอกจากไส้เดือนแล้วเด็กๆคิดว่ายังมีสัตว์อะไรอีกคะ เด็กๆลองบอกครูได้นะคะ ต่อไปก็คือมอสค่ะ มอสจะพบตามอิฐหรือว่าหินตามถนนที่เปียกชื้น หรือว่ากำแพงค่ะ จะมีลักษณะเหมือนมีสีเขียวๆ เป็นต้นไม้เล็กๆขึ้นมาค่ะ สุดท้ายเลย สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทรายก็ได้แก่สัตว์พื้นทะเล หรือบริเวณหาดทรายต่างๆค่ะ ก็จะได้แก่พวกปูและก็หอยค่ะ เรามีวิธีการดูแลรักษาธรรมชาติ ดินหินทรายได้อย่างไรนะคะ เราควรจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆอย่างฉลาดค่ะ โดยใช้ให้น้อย แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ดูแลรักษาแล้วก็ร่วมมือกันนะคะ เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ จากภาพที่คุณครูกำหนดให้ สี่ ภาพด้วยกันนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม และภาพที่สี่ค่ะ เด็กๆลองเรียงลำดับกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ ลำดับแรกก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะเด็กๆ เมล็ดของต้นพืช ลำดับที่สองก็คือหมายเลขสี่ค่ะ ลำดับที่สามจะเป็นหมายเลขอะไรคะเด็กๆ หมายเลขสองค่ะ และสุดท้าย เมื่อจากเมล็ดแล้วก็เป็นต้นไม้เติบโตขึ้นสุดท้าย ก็จะเป็นหมายเลขสามนั่นเองค่ะ เด็กๆเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นไม้กันถูกหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆทำถูกเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์หน้ามาพบกับคุณครูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ